นี่คือสปริงหมดสภาพแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะดูลูกปืน ว่าลูกปืนยังใช้ได้ไหม
ค่ะเรามาพบกันในช่องเมียช่างพาทำ by น้ำค้างนะคะ วันนี้เมียช่างพามาอยู่กับรถ E รถ isuzu NPR หนึ่งร้อยสิบห้า แรงนะคะ ตัวนี้สตาร์ทติดมั่งไม่ติดมั่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสาเหตุค่ะว่าเป็นเพราะอะไรแล้วก็จะซ่อมได้ไหมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยจ้ะ นี่รถจอดหน้าร้านเลยนะคะ
ก่อนเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆ ฝากกดติดตาม
ไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน
กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ
นี่ค่ะ ตอนนี้ช่างทองได้รื้อไดออกมาแล้วนะคะ รู้สาเหตุแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาถามช่างทองกันนะ ว่าอาการแบบนี้นะคะ เป็นที่อะไรนะคะ แล้วก็ซ่อมยังไงนะคะ เปลี่ยนตัวไหนบ้าง หรือซ่อมเอาเนาะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ นี่คือไดสตาร์ทของ isuzu NPR นะคะ ค่ะ
เราจะถอดเฟืองมาซ่อม
ช่างทองบอกว่าเดี๋ยวเราถอดเฟืองมาซ่อมกันนะคะ เป็นที่ชุดเฟืองเนาะค่ะ รถยนต์คันนี้เป็นลูกค้าหน้าร้านนะคะ ตอนนี้เมียช่างเปิดร้านอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ย้ายมาจากสมุทรปราการค่ะ ก็มีลูกค้าหน้าร้านมาใช้บริการแล้วนะคะก็ถ้าใครอยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้นะคะเนาะสำหรับ เอฟ ซี ที่อยู่จังหวัดขอนแก่นนะคะ เมียช่างอยู่อำเภอหนองเรือนะคะ ตำบลจระเข้นะคะ
อ๋อ
ใครจะสอบถามรายละเอียดก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะคะ เดี๋ยวเมียช่างจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะคะตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการรื้อเฟืองนะคะ เพื่อจะมาซ่อมนะ
ระวังกระเด็นนะตัวนี้
ระวังมันกระเด็นนะคะ ขั้นตอนนี้นะ ถอดออกแล้วค่ะ
ก็เอาไว้ตรงนี้ ก็ ก็ แล้วสปริงตัวนี้ก็จะ สปริงก็จะผิดรูปนะครับ
ดูจากตาเปล่าก็เห็นเลยนะคะ ว่าตัวสปริงก็ผิดรูปนะคะ ชุดเฟืองมีปัญหาแน่นอนเนาะ
การถอดดูข้างในนะครับ จากที่มันอยู่ปกติอยู่ด้านนี้นะ ก็ให้เราเอาตัวนี้กลับมาฝั่งนี้เลยครับ แล้วก็ตีสวนทางออกไป นี่นะครับ จะเห็นว่า ตัวนี้จะมีรอยดำนะครับ เดี๋ยวดูว่ามันสึกหรือเปล่านะครับ จะมีลูกปืนที่หลุดออกมาเองนะ ตัวนี้สปริงหมดสภาพนะครับ สปริงหักนะ อ่า นะครับ
นี่คือสปริงหมดสภาพแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราก็จะดูลูกปืน ว่าลูกปืนยังใช้ได้ไหม ถ้าฝืนใช้มันจะเป็นอาการแบบนี้นะครับ
นี่ค่ะ ช่างทองบอกว่าถ้าฝืนใช้นะคะ อาการก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ถ้าสตาร์ทติดมั่งไม่ติดมั่งก็ให้ครั้งสองครั้งก็คือให้เราเช็คไดเลยนะคะ
แต่ว่าถ้า ส่วนหลักๆเลยเขาก็จะเปลี่ยนตัวนี้อยู่แล้วนะครับ ถ้า ใครคิดว่าก็ใช้ให้มันพังไปเลยค่อยมาเปลี่ยน มีเงินค่อยมาเปลี่ยนก็ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะประมาณนี้ แต่มันจะสตาร์ทยากจะเปลืองแบตประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็ ดูว่าเม็ดลูกปืนสึกไหมนะครับ ถ้าลูกปืนเป็นเหลี่ยมนะครับ ไม่ได้นะ ถ้าเขายังกลมอยู่ก็ได้นะ ก็ถือว่า ใช้เม็ดลูกปืนเดิมได้ครับ
จากในภาพนี่คือใช้เม็ดลูกปืนเดิมได้
เขาถ้าเขาไม่สึกนะครับ ถ้าเขายังกลมอยู่ก็ได้นะครับ อ่าก็กลม นั่นนี่ก็กลม จากเรามือสัมผัสดูนี่ก็กลมทุกเม็ดนะ คือเนื้อผิวเขากลมเรียบนะครับไม่ใช่ว่าเม็ดลูกปืนกลมนะ คือในวงหมุนเขาเนี่ยรอบๆทิศทางการหมุนเขาเนี่ยมันจะเขาจะเรียบ โค้ง เนี่ยนะครับ ดู นี่นะฮะอ่าเห็นไหม ก็จะเป็นประมาณนี้ถ้าเป็นประมาณนี้ทุกเม็ดก็ใช้ได้นะครับ เห็นนะกลมหมดนะ เราก็ จะทำการ แล้วก็จะเปลี่ยนตัวนี้ด้วยนะครับ ใส่ตัวนี้ใหม่ด้วย เพราะว่าตัวนี้มันจะทำให้ เวลาถอยเขาอาจจะมีปัญหานะครับ แล้วก็ เม็ดลูกปืนที่ดันสปริงตรงนี้ก็ไม่มีนะครับ สงสัยถอดหลายครั้งก็คงหายหายแล้วก็คงไม่ได้ใส่นะ
มันต้องมีนะคะ
ครับ แล้วก็รู้สึกว่าน็อตจะมีตัวเดียวนะครับตัวนี้ไม่มีนะ ตัวนี้หล่นหาย เดี๋ยวต้องหาน็อตยึดตัวนี้ด้วย ผมแต่ว่ามันก็ยังแน่นสนิทดีอยู่นะครับก็เป็นโชคดีไปนะครับ น็อตตัวนี้ก็ขันเข้าประมาณนี้เอง ครับ เดี๋ยวเราก็เตรียมอุปกรณ์แป๊บนึง
เดี๋ยวเรามาเริ่มซ่อมกันเลยนะคะ ช่างทองเตรียมอะไหล่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับแล้วก็ เม็ดลูกปืน ใส่เข้าไปเลยครับ ใส่พร้อมจระบีนะครับ เขาจะเรียงกันตรงๆสองเม็ดนะครับ ซึ่งบางบางรุ่นมันจะเป็นเม็ดเดียวนะแต่ตัวนี้ เรียงกันสองเม็ดก็ค่อนข้างจะ ค่อยๆดันเขาเข้าไปนะครับ นี่นะ แล้วก็เอาจระบีแตะไว้ ส่วนสปริง อันนี้ของใหม่นะครับ
สปริงนี่ของใหม่นะ
สปริงก็ดันเข้าไปเลย วาง วางลักษณะนี้ แล้วก็ดันเข้าไปเลย
ของนิ่งๆอ่ะ
นี่นะ อ่า แล้วก็ดันเข้าไปตัวในก่อนนะครับ เราจะทำทีละตัว ใส่ทีละตัวนะ แล้วก็ดัน นี่นะครับ แล้วก็ จุดต่อไป เขาจะเรียงกันอยู่ลักษณะนี้นะ นี่นะครับ ประมาณนี้นะ ใส่คู่แบบนี้นะครับ แล้วค่อยดันนะ สปริง เป็นชุดใหม่ วาง เดี๋ยวลองเอานี้ดันให้ดูกัน ลักษณะดันก็คือดันเข้ามานะครับ
แต่ถ้าใช้นิ้วจะง่าย
นี่นะครับ
ถ้าใช้นิ้วมือจะง่าย แต่ว่าจะมองไม่เห็นเนาะ ช่างทองก็เลยใช้ไขควงนะคะ เพื่อเขี่ยให้ดูนะ
ใช้ไขควงก็ได้ครับ ก็จะมีความคุ้นเคย นะครับ ก็ ระบีแตะไว้ อ่า มาก็เป็นชุดสุดท้ายเนี่ย เขาอยู่เรียงกันอย่างนี้นะครับ ตอนใส่ให้เราใส่คู่ไปอย่างนี้นะ แล้วค่อยเลื่อนนะ ก้อนแรกก่อน ก้อนที่สอง แล้วก็ดันลงไป นี่นะครับ สปริง ค่อยๆใส่นะครับ อืม อ่า แล้วก็ดัน แล้วก็แต้มนะครับ ก็เป็นอันครบนะครับ พอครบแล้วแล้วก็ ตัวนี้ เราก็ดูว่าแกนเขา สึกไหม ถ้า นะครับ นะ ก็อาจจะมีรอยสึกอยู่นะครับ วิธีใส่ก็
ค่ะ
นี่ก็ พบปัญหานะครับว่า แกนมันแกนมันลายนะครับแกนมันลายจริงๆถ้า อย่างลูกปืนเมื่อกี้น่าจะพอได้แล้วแต่ว่าปัญหาก็คือแกนมันลาย เราก็เลยคิดว่าน่าน่าจะเปลี่ยน น่าจะทนนะครับ แต่เดี๋ยวจะประกอบให้ดูนะครับไหนๆก็มาแล้วก็ ขั้นตอนการประกอบก็เห็นนะครับเอาตัวนี้มาสวม ถ้าของใครเพิ่งเป็นก็ซ่อมได้นะครับ แต่อย่าไปฝืนใช้จน จนมันเสียนะ ตอนนี้ตึงแล้วนะครับ ตึงแน่นนะครับ ก็ถ้ามันมีเสียงช่วงแรกๆอ่ะถ้าซ่อมเลยก็น่าจะโอเคนะครับ ที่ได้มั่งไม่ได้มั่งนะ ตัวนี้ก็ จะประมาณนี้ นี่นะครับ ครับก็ประมาณนี้นะ ส่วนตัวนี้เดี๋ยว เราจะทำการเปลี่ยนใหม่ให้ลูกค้าดีกว่า
สำหรับคลิปนี้เมียช่างก็จะมารื้อให้เห็นไส้ในของไดนะคะว่ามันเป็นยังไงนะคะ อาการที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วเราจะต้องเปลี่ยนตัวไหนนะคะ และซ่อมยังไงเนาะ ตัวนี้ก็คือซ่อมแบบนี้ได้เลยนะคะ เนาะ ถ้าเฟืองเสียนะคะ จนไม่ถึงแกนนะ แต่ในกรณีนี้เราเห็นปัญหาเราก็เลย
สามารถซ่อมได้นะคะ ถ้า
จะยกลูกให้ลูกค้าเลยดีกว่าเนาะจะเปลี่ยนใหม่นะคะ
ค่ะ ซึ่งไดลูกเนี้ยก็ใช้ได้นะ
เปลี่ยนเฉพาะชุดเฟืองนะ
ใช้ได้ค่ะแต่ว่าจะไม่ทนเนาะ เพราะว่าแกนเขาสึกเยอะนะคะ ถ้าแกนไม่มีปัญหาเราก็จะประกอบแล้วก็ใส่ให้ลูกค้าได้เลย แต่นี่คือเราอยากให้ลูกค้าได้งานที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็เลยจะเปลี่ยนใหม่ให้ลูกค้านะคะ ซึ่งอาการติดมั่งไม่ติดมั่งเนี่ย ถ้าใครดูคลิปนี้นะคะ สำหรับรถยนต์นะ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะ ให้ท่านเข้าอู่เลยนะคะ เพื่อเช็คไดเลยนะ เนาะ มันก็คือถ้าเป็นรุ่นนี้เลยก็จะเป็นรุ่น isuzu เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้า นะคะ ก็จะเป็นชุดเฟืองเนาะ เนี่ยค่ะ ที่ช่างทองกำลังซ่อมนี่คือใช้ได้นะคะ ประกอบก็คือไดใช้ได้เลย แต่จะไม่ทนนะคะ เราก็เลยจะทำให้ลูกค้าดีๆ ก็เลยจะเปลี่ยนใหม่ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ เดี๋ยวช่างทองได้เฟืองชุดใหม่มา แล้วเราก็ประกอบไดสตาร์ทนะคะ แล้วลองที่รถนะคะ ติดตามในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับการเปลี่ยนเฟืองชุดใหม่ คลิปนี้เป็นคลิปซ่อมนะคะ ใช้ได้ค่ะ แต่งานก็จะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ใช้ไปสักระยะก็จะต้องกลับมาซ่อมอีกนะคะ งานไม่จบนะ ก็คือช่างทองจะละเอียดทุกขั้นตอนนะคะเนาะ มีปัญหาที่แกนเนาะ ที่ช่างทองเอาให้ดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ แชร์ไปค่ะ คลิปนี้ก็เป็นความรู้อีกความรู้หนึ่งนะคะ สำหรับคนที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่และใช้รถยนต์นะคะ สตาร์ทติดบ้างไม่ติดบ้าง เดี๋ยวติดเดี๋ยวไม่ติดให้เข้าร้านเลยนะคะ อย่าฝืนใช้นะ ท่านอาจจะต้องเสียเงินเยอะจากที่ซ่อมก็คือเสียละ เสียน้อยนะคะ แต่ถ้าเราเปลี่ยนก็ต้องเสียเยอะอยู่แล้วอย่างที่รู้ๆกันเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ